โอ้ช่างแม่งแล้วกันไอ้เหี้ย ปวดกะโหลก นี่ไง บ้านนี้ เนี่ยผมเจอละ เนี่ย คันสีแดงด้วยห่อผ้าอยู่ ไปในเมืองดีกว่า เราไม่บอกหรอกหาตรงเนี้ยหาไว้ก็หาไม่เจอ เจอเหรอ
ดูคติว่ะแต่แม่งออกไปแล้วไอ้เหี้ย
มีคนซื้อไปแล้วเหรอ
ล้านหก คติ
ไอ้เหี้ยหายไปแล้วในรูปอ่ะในรูปจริงเว้ยไม่ได้หลอก ในรูปจริงไม่ได้หลอกอันนั้นน่ะ โอ้ยโอ้ย วงเขียว
เจอรถเจอรถเจอรถ
ไหนพี่ไหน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 
เหลืองไอ้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวส่งจีให้
ไหนวะ
เจ็ดล้านอ่ะตำรวจอ่ะ
ไหนอะไอ้เหี้ย
ไงขายจุดอ่ะขายจุด
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่อันนั้นเท่าไหร่
ครับเราต้อง
เท่าไหร่เท่าไหร่พี่โนพี่โนซื้อมาเลยครับ
พี่โนซื้อมาเลยเท่าไหร่
ต้องส่งจีมาพี่โนซื้อเลย
จะลงรถครับพี่โน
อ๋อ
พี่โนเดี๋ยวผมโทรหาพี่โน
อะไรมันเป็นวงลูกบอล ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย ไหนไม่เห็นซื้อเหี้ยอะไรได้เลย มันไม่มันต้องมีรูปรถ
ใช่พูดนะมอไซค์อ่ะ
ใช่เหรอ แต่ว่ามันต้องดันออกปะ เฮ้ยกูเจอวงกิ้วเขียวตรงลูกบอลน่ะ มัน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 
แล้วไงต่อ
คือลูกบอลมันทับอยู่อะแล้วกูจะกิ้งลูกบอลยังไงอ่ะ
ได้ได้ลุงเตะเตะบอลได้นะ
ไม่ไม่ แค่แค่แค่ปีนหลังคาไปก็ได้แล้วนะ
ใช่แล้วก็ไปต่อยมันนิดนึงอ่ะ
เจอสุลต่านพี่ไหม
ทำยังอ่ะ
ฮัลโหลพี่
ตานสุลต่านไม่ต้องเอาก็ได้มั้ง
โอเคโอเค
แอนเองสุลต่าน
เตะ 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 ไม้ตีเปะ เปะ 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 มันไม่ไปไรเฮียนี่แหละ
ตรงหลังคาบ้านมันมีนะพี่เจอตรงหลังคาบ้าน
ต้องซื้อจุดไปยังพี่
มัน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 ยังไม่มีใครซื้อมันเป็นสุลต่าน
ถ้าไม่ได้นะไอ้เฮียแชทแม่งไอ้สัตว์เสียเวลาไอ้เฮีย ว้า ได้ไอ้สัตว์
ลอกหมดจุดจะหายไปไหมอ่ะ
ว้า
อันนี้เจอ
หน่วย เจ็ดล้าน ไอ้มาแต่งเฮียเนี่ยผมเคยมีปะ คนมา ต้องมีเงินในตัว มันต้องมีเงินในตัวสม
เงินในตัวเหรอครับเอ้าเงินในแบงค์ไม่ได้เหรอครับมันมีมันมีให้เลือกระหว่างแบงค์กับ
มันมันเลื่อนยังไงอ่ะ
กับ สองด้านล่างมันจะมีในกระเป๋ากับ
อ๋อ ซื้อละ
ฮะ
กูได้แล้วคันหนึ่ง
คนอื่นดิ
กูได้แล้วคันหนึ่งเจ็ดล้าน ได้ยินไหม
เอามาลองก่อนไหมก่อนก่อนมามาลองดูก่อนไหมว่ามันดีหรือเปล่า
เอ่องานบอสเดี๋ยวผมพี่โนอยู่จุดไหนพี่ส่งจีพีให้ผมนะ
ไอ ไอแจ็คมาตรงนี้เลยกูว่ามีอีก ไอตรงเขาหน่วยมึงจำลูกบอลได้ปะลูกบอลอะ อ่ะแถวหาบริเวณลูกบอลเลยกูกูกำลังไปรูกูกำลังไป
จำได้รู้ว่าสีส้ม
พี่โนพี่โนกดกดซื้อสี่แสนให้ผมหน่อยพี่
รู
เจ เค จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ จันทร์อังคารพวกกู เจ เค จี ที อาร์ พวกกู วี เอ เค กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน จี ที เอ